ในช่วง 1-15 พฤศจิกายนนะคะ ชาวพิจิกจะมีปรากฏการณ์ดาวไปรวมอยู่ในภพเรือนวินาศถึง 3 ดวงนะคะ นอกจากนี้เป็นการขยับย้ายของดาวพระเกตุด้วย จะส่งผลกับ 5 เรื่องไม่บังเอิญอย่างไรไปอัปเดตกันได้ หากสนใจเรื่องดวงดาวแบบเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งแรกพฤศจิกายนนะคะ มีการโคจรย้ายของดวงดาว 2 ดวงนะคะ ก็คือดาวศุกร์กับดาวพระเกตุดาวศุกร์โคจรย้ายก่อนวันที่ 4 นะคะ และดาวพระเกตุย้ายวันที่ 9 นะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวเมื่อย้ายแล้วก็ไปรวมตัวกันอยู่ในภพวินาศหลายดวงของชาวพิจิกนะคะสำหรับในเรื่องไม่บังเอิญข้อแรกนะ ช่วงนี้ถือว่าดาวประจำตัวนะคะ ก็คือดาวอังคารนะเลข3นะคะทับลัคนานะด้วยมาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดี เป็นความไม่บังเอิญนะที่ช่วงนี้จะก่อเกิดพลังชีวิตนะคะ มีเหตุให้ต้องลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่ง เรียกว่าบางทีองค์ประกอบเนี่ย บังคับให้เราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้นะกับเรื่องราวต่างๆ เพราะดาวอังคารช่วงนี้ก็คือความขยันขันแข็งนะคะ เรื่องราวเรี่ยวแรงกำลังใจบางอย่างที่ทำให้ชาวพิจิกนะคะ ต้องรับบทบาทมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ มักดึงดูดให้เราเนี่ยมีภารกิจหน้าที่นะลุกขึ้นมาทำนะไม่ว่าจะเป็นดึงดูดปัญหาเข้ามาให้แก้ไขนะคะ การงานมีลักษณะต้องแก้ก่อนจะได้รับความสำเร็จนะหรือแม้แต่ชาวพิจิกเองช่วงนี้รู้สึกว่ามีแรงต่อสู้กับสิ่งต่างๆ และสติปัญญานะคะ มีเหตุที่อยากจะลุกขึ้นมาแก้ไขสิ่งต่างๆ รอบตัว เป็นจังหวะที่เรื่องราวเงินทองและความมั่นคงนะคะ มาจากเรื่องความขยันหมั่นเพียรนะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดรวดเร็วนะ ได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความกล้าเสี่ยง งานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันแดงเดือด มีเหตุให้เข้าสู่สภาวะการแข่งขันสูงนะคะ บางท่านมีเป้าหมายการเรียนการสอบนะคะ หรือแม้แต่การทำงานช่วงนี้ต้องแอคทีฟตัวตนมากขึ้น เนื่องจากดาวอังคารก็เป็นดาวอริของชาวพิจิกด้วยดังนั้นชีวิตจะมีความมั่นคงความสำเร็จก็มาพร้อมกับเรื่องราวรอบตัวนะที่ต้องแก้ไขต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ เป็นเรื่องราวสุขภาพนะเนื่องจากดาวประจำตัวมีความเป็นเกษตรนะคะ ก็คือเสถียรมั่นคงแข็งแรง ก็คือร่างกายสุขภาพดีขึ้นนะคะ มีเหตุลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ ใช้เรี่ยวใช้แรงหรือว่าภารกิจที่ขี้เกียจทำในอดีตช่วงนี้จะมีเหตุให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่พักไว้นะหรือค้างคาในอดีต อย่างไรก็ตามนะคะระมัดระวังอุบัติเหตุเพราะดาวอังคารเนี่ยถือเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะ เดินเหินอะไรก็ต้องระวังนะการเกี่ยวข้องกับบาดแผลนะคะ ใช้ของมีคมนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรช่วงนี้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ บางท่านมีภารกิจเชิงการผ่าตัดนะไม่ว่าจะเป็นการเสริมความงามก็ได้ หรือเป็นเรื่องเชิงสุขภาพสำหรับในข้อต่อมานะคะ ดาวการงานนะคะ คือดาวอาทิตย์ช่วงนี้ก็ไปอยู่ในภพวินาศเหมือนกันนะด้วยกำลังดวงดาวที่ไม่ค่อยดีนะคะ ถือว่าในระยะนี้เรื่องภารกิจหน้าที่การงานไม่บังเอิญนะที่ทำอะไรมักจะเป็นงานเบื้องหลังนะคะ ถูกโยกย้ายไปอยู่ในจุดที่ไม่สำคัญนะหรือว่าทำงานหนักงานเหนื่อยนะแต่มักไม่ค่อยได้หน้าตาชื่อเสียงเท่าไหร่เพราะว่าดาวอาทิตย์ไม่ค่อยดีนะคะ เป็นจังหวะที่อาจจะเป็นคนมีความสามารถทำงานเก่งขยันนะแต่ผลงานไม่ค่อยได้รับความชมเชยนะคะหรือว่าอยู่ในจุดที่ถูกเอาเปรียบเชิงการงานได้นะเนื่องจากดาวอาทิตย์จะมีกำลังไม่ค่อยดีไปจนถึงประมาณกลางเดือนนะคะดาวรับผลคือดาวพุธนะคะไปวิปริตในภพเรือนวินาศเหมือนกันดังนั้นโชคลาภก็จะแปลกๆหน่อยบางทีเป็นโชคลาภที่เกิดขึ้นจาก เรื่องของการแก้ไขปัญหาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นพูดคุยเรื่องมรดกนะคะเกี่ยวข้องกับเงินประกันนะหรือแม้แต่การลงทุนที่ต้องใช้ข้อมูลลึกซึ้งนะช่วงนี้เป็นได้ที่จะมีโชคแบบนี้นะคะนอกจากนี้มีโชคไม่คาดฝันนะคะแล้วก็โชคลาภในเชิงลับอย่างไรก็ตามดาวพุธเป็นดาวสื่อสารและโคจรผิดปกติ มันทำให้เรื่องการเซ็นสัญญาการเจรจานะคะมันต้องระวังเพราะว่ามีความขลุกขลักผิดพลาดในเอกสารนะคะคำพูดมีการเปลี่ยนใจนะหรือการเลื่อนเลทนัดหมายต่างๆก็ถือว่ามันเกิดขึ้นได้นอกจากนี้ต้องตรวจสอบหลายสิ่งให้มากขึ้นเพราะว่าเป็นดาวการสื่อสารในทุกรูปแบบนะเมื่อวิปริตก็ทำให้บางทีหลงลืมนะคะผิดพลาดสูญหายเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลหรือแม้แต่อุปกรณ์สื่อสารได้นะคะ สำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นช่วงที่โอกาสจะประสบความสำเร็จบางอย่างมีแนวโน้มนะแต่บางทีก็ต้องรอเพราะว่าดาวหลายดวงก็มาเดินยึกยักกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ชาวพิจิกนะคะมีดาวพฤหัสเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะและในช่วงประมาณกลางๆเดือนก็จะเริ่มโคจรผิดปกติแล้วนะดังนั้นช่วงนี้นะคะถือว่าจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อยู่นะเนื่องด้วยไปมีกำลังแรงในภพสุภะนะคะหมายถึงความสำเร็จก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่โครงการนะคะการเดินทางไปต่างประเทศหรือการศึกษาต่ออย่างไรก็ตามต้องระวังการเลื่อนเลทนะคะหรือต้องเปลี่ยนแผนทบทวนนะที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวได้ ความสำเร็จในช่วงนี้มาจากการกลับไปทบทวนความรู้เก่านะคะนำวิชาเดิมมาปัดฝุ่นแก้ไขโครงการนะหรือแม้แต่การกลับไปทำสิ่งซ้ำๆเดิมๆซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะเพราะถอยหลังไปตามดาวนะคะมีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่ก็มักจะมีข้อจำกัดมาด้วยนะเพราะดาวพฤหัสโคจรผิดปกตินะคะก็ทำให้บางทีรับปากว่าจะช่วยเหลือแต่ก็มีข้อแม้นะหรือว่ามีภารกิจยุ่งเหยิงต้องรอคอยนะการมีเงื่อนไขที่ทำให้เราต้องปรับตัวความสำเร็จก็มาแบบช้าหน่อยนะแต่ก็มีแนวโน้มสำเร็จได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นระยะที่มีดาวเสาร์และราหูดาวใหญ่ไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะถือว่าไม่บังเอิญนะที่ช่วงนี้ชีวิตจะมีเรื่องราวในบ้านนะคะแบกรับเรื่องสินทรัพย์หรือแม้แต่มีความเกี่ยวข้องกับรายจ่ายประเภทครัวเรือนมากนะเพราะว่าคู่มิตรใหญ่เขาไปอยู่ในภพเรือนนี้นะคะชาวพิจิกนะคะในระยะนี้เรียกว่าบ้านช่องสินทรัพย์นะคะมีแนวโน้มจะดีนะแต่ก็มาพร้อมกับภาระที่เราต้องไปเกี่ยวข้องนะคะเช่นรับภาระผ่อนชำระบ้านที่ดินระยะยาวนะคะดูแลคนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือกำลังเหน็ดเหนื่อยกับการสร้างฐานะบางอย่างแต่ด้วยความเหนื่อยนี้ก็จะส่งผลในเชิงระยะยาวก็คือความมั่นคงนะคะ บางท่านเนี่ยก่อเกิดความตึงเครียดในครอบครัวเพราะว่าราหูไปอยู่ในภพเรือนพันธุเนี่ยทำให้มันเป็นเรื่องวุ่นวายนะคะเป็นความลับความขัดแย้งนะหรือว่าเรื่องราวไม่ลงตัวเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะเรียกว่าเป็นความวุ่นวายในบ้านในครัวเรือนที่อาจจะมีมาขัดจังหวะเป็นช่วงๆนะคะดาวศุกร์นะคะที่โคจรย้ายวันที่4ก็เข้าสู่ภพเรือนวินาศเช่นเดียวกันนะช่วงนี้ถือว่าเรื่องราวของความหมายดาวศุกร์นะคะก็คือคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะคะหรือเรื่องราวเชิงลับๆก็มีความเป็นไปได้สูงนะไม่ว่าจะเป็นการคบหาดูใจเชิงลับนะคะคบหาคนทางไกลมีคู่ค้าคู่สัญญาแปลกๆเชิงออนไลน์หรืองานเบื้องหลังนอกจากนี้นะคะก็อาจจะหมายถึงการทำงานที่ต้องปิดบังนะคะมีการซุ่มทำเก็บตัวโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะหรือแม้แต่เรื่องราวช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะที่อาจจะเดินทางเพื่อไปปลีกวิเวกนะหรือแม้แต่การมีโปรเจกต์บางอย่างที่ต้องศึกษาค้นคว้าวิจัยและต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะก็เกิดเรื่องของความสัมพันธ์นะในแบบแปลกๆนะเช่นเรื่องราวการเกิดความเข้าใจกันในบางเรื่องนะซึ่งเปิดเผยไม่ได้นะคะซึ่งอาจจะเป็นการคบหาในเชิงสังคมการงานการช่วยเหลือ partner ต่างๆนะเรียกว่าจะมีความสุขในเชิงลับเกิดขึ้นในชีวิตได้นะคะสำหรับเรื่องไม่บังเอิญข้อสุดท้ายนะคะดาวพระเกตุโคจรย้ายวันที่9นะคะ เข้าสู่ภพเรือนอรินะช่วงนี้ก็จะไปกระตุ้นเรื่องราวปัญหาอย่างที่บอกเมื่อตัวตนนะคะก็มีความเป็นอริเสถียรด้วยนะคะก็กระตุ้นเรื่องราวภารกิจแก้ไขปัญหาเยอะกลายเป็นนักแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะเป็นช่วงที่เจอศัตรูแปลกๆบางทีก็เจอคนเพี้ยนๆนะคะหรือว่าเรื่องราวคนต่างถิ่นศัตรูที่มองไม่เห็นนะหรือว่าการถูกกลั่นแกล้งบางอย่างเชิงระบบก็ได้นะเรียกว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุกระตุ้นเรื่องราวเชิงสุขภาพได้นะคะช่วงนี้ต้องระวังบางทีก็มีอาการแปลกๆนะเมื่อดาวพระเกตุเขาไปอยู่ในภพนี้นะคะบางทีก็แพ้ไม่ทราบสาเหตุสิ่งที่เคยไม่แพ้ช่วงนี้กลับมาแพ้ได้นะเรียกว่ามันเป็นความผันผวนที่เกิดขึ้นจากดาวพระเกตุเป็นระยะที่เรื่องราวการฝึกจิตฝึกใจได้ผลดีนะก็คือเมื่อเรามีความทุกข์นะคะให้ไปดับทุกข์ด้วยต้นเหตุของมันนะก็คือทำจิตทำใจให้สงบเข้าถึงหลักธรรมบางอย่างนะคะการสวดมนต์นะคะเบี่ยงเบนความทุกข์ความเครียดหรือว่าความกังวลนะไปสู่เรื่องราวความสงบสิ่งเหล่านี้อาจจะได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อนะโดยเฉพาะเรื่องราวทางสุขภาพนะคะ เป็นเรื่องราวของการพลิกปัญหาให้กลายมาเป็นงานนะความสามารถในการจัดการเรื่องแปลกๆก็คือชาวพิจิกจะโดดเด่นขึ้นมานอกจากนี้บางท่านได้ดีจากงานอดิเรกงานเสริมนะคะที่เกิดขึ้นจากการนำประสบการณ์มาเผยแพร่นะสังเกตว่าชาวพิจิกเนี่ยที่เป็น content creator นะคะก็มักจะเกิดจากการนำปัญหามาตีแผ่นะคะหรือว่า เจาะลึกลงไปในปัญหาของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเรียกว่าอยู่กับปัญหาแล้วได้ดีหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้นะคะสำหรับชาวพิจิกช่วงนี้นะคะเมื่อดวงดาวมีหลายสิ่งนะที่ไม่บังเอิญมักจะผลักดันให้ชาวพิจิกได้เงินจากเรื่องปัญหานะคะดังนั้นอย่าไปกลัวความยากความเหนื่อยสิ่งใดที่พลิกกลับมาเป็นเรื่องช่องทางหาเงินได้ก็ให้ทำนะเพราะก็มีแนวโน้มได้เงินก้อนจากเรื่องราวความเหนื่อยความยากของตนเองนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพิจิกตามลักษณะดวงดาวนะคะตรงมากตรงน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ